ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็ได้มาบ้านตายุ่นนะคะ จะมาตามคุณตายุ่นโค้งสุดท้ายนะคะ คุณตายุ่นได้ยินข่าวว่าเพิ่นฝันเกี่ยวบ้านเลขที่นะคะ แต่เก่าแต่ก่อนที่นนทิยามาทำคลิปคุณตายุ่นส่วนมากเพิ่นฝันเกี่ยวบ้านเลขที่ใดมันมักจะออกบ้านเลขที่นั่นนะคะ งวดนี้ก็อยากรู้คือกันว่าเป็นงวดแรกของปีใหม่ปีพศ หกห้าเนี่ยนะคะ คุณตายุ่นฝันเกี่ยวบ้านเลขที่ใดนะคะก็สิพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปฟังนำกันนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องในเด้อค่ะเด้อจะได้มีกำลังใจทำงานนะคะ ไปนำกันเลยค่ะ เพิ่นนั่งกินข้าวอยู่ให้เพิ่นกินข้าวอิ่มกันเด้อค่ะเพิ่นว่าฝันคักแล้วงวดนี้
เอาบ่เอาบ่บ่แล้วเนี่ยไปซื้ออีกเอาซื้อแต่น้ำแข็งมาก่อน
ฝันคักแล้วให้เพิ่นกินข้าวอิ่มกันค่ะ
อืมซื้อน้ำแข็งมาก่อน
ใจเย็นๆนะคะเด้อตากินข้าวอยู่นะคะ กินข้าวเที่ยงคือข้าวเช้ากับพ่อใหญ่นี่
อืม
เขาเต้านี่
ข้าวเช้าแม่มันแปะเที่ยงแล้วเด้อเพิ่นเป็นบ้านผู้ไทยเด้อค่ะเด้อเพิ่นจะเว้า
อืม บ้านเหยาะ
เว้าเหน่อๆจักหน่อยค่ะ ภาษาผู้ไทยก็อนุรักษ์ภาษา
บ้านเหยาะ อืม
ไทยภาษาพื้นบ้านเฮานะคะ
อืม
ยายเราก็ ลูกหลานมาหาเราก็ใจดีๆเว้านั่นเว้านี่ให้ฟังนะคะ
อืม
เว้าคุยกันแล้วเล่นซ้ำคุณตายุ่นกินข้าวอิ่ม
อืม เออนั่นน่ะอันนี้ก็ลูกลูกสาวดินี่
ค่ะ
ลูกสร้างนั่นแหละ
อืมลูกหลานมาหาปีใหม่บ่ค่ะ
อัน มันบักอันนี้เอวมาหาตากับยายไปฉันคือทามากับ
บ่ค่ะอ๋อตัวน้อยๆเนี่ย
มามานั้นอีนั้นนั่นไปโรงเรียนสักมาอันพาแม่มา
ค่ะ ค่ะ
อีอยู่เงินนี่บัดละมาอย่างชอบอยู่
อ๋อ
เรียนคนละอย่างนี่เรียนค่ายหนึ่งอี อยู่เฮือนนี่เรียนค่ายหนึ่งอีนี่เรียนค่ายกฎหมาย
โอ้ หลานเพิ่นเป็นสาวมาแล้วเรียนฝ่ายกฎหมาย
อีเนี่ยอี
เรียนครูมีบ่อยู่นี่
มีครูคณิตอีนี่แหละเอ้ยบักนี้แหละอีปานนี่แหละ
อืม อืม
อีแม่มันเลี้ยงนี่แหละ
อืม ลูกหลานเรียนมีแต่ เรียนเกี่ยวกับราชการทั้งนั้นเนาะ
เออจักมันที
ค่ะ
มันทีฮอดซ้ำใดดอก
ค่ะ
มันก็มันฮอด
คุณตายุ่นกำลังกินข้าวอิ่มนะคะ
ก็ดี
เดี๋ยวถ้าไปฟังความฝันคุณตายุ่นนำกันนะคะ
อืมนั่น นั่นนั่นคือเมื่อวานนี้ปัดออก
ได้ยินข่าวว่าพ่อใหญ่ฝันฝันว่าจังไดเว้าให้ลูกให้หลานฟังนำแหน่ค่ะ
ฝันเมื่อคืนนี่เนาะ
ค่ะ
ฝันว่าไปไปเรียนว่าวอยู่วัด เรียนว่าวอยู่วัดละบาดนี้ ว่าสิอยู่ ว่าสิอยู่ต่ำๆเชือกสั้นๆว่าสิอยู่ ก็บ่
ค่ะ
ขึ้นไปแล้วว่าสิอยู่ก็บ่อยู่บาดนี้มันลงในบาดนี้
ค่ะ
ลงเลย สาวตัวว่าวนั่น ลงเดินวัด แต่ว่าหางมันไปก่อเฮือนเขา
อ้าวหางวาวกับเฮียนคน
เออ
โตวาวอยู่วัด
เออ
หางวาวไปก่อบ้านเขาเจ้า
ไปก่อบ้านเขา
สังวาแท้
เลยไปถามเมื่อเช้านี่
ได้ไปถามบ้านเลขที่เลยบ้านนี้
บ้านเลขที่เลย มันมันตัวเดียวกันกับตัวฝันงวดก่อนไหม
บ่ค่ะ อันบ้านเลขบ้านเลขที่วัดมีบ่
มันจะที่สะ บอ ไปไปกอไปถามเขาเมื่อเช้านี่หางว่าพ่วงมันไป ไปก้อนไปกอเงื่อนเขา
ค่ะ
ดึงมา ดึงหางวาวมา
ค่ะ
ประตูรี่ยังมันมันเลยออกมานำหางวาว
ค่ะ พ่อใหญ่ไปถามบ้านเลขที่
เออถามเลขที่เขาสามสอง
สามสองอืม
เลยว่าซื้อเลขล่างอย่างเดียว
พ่อใหญ่คือมั่นใจว่าเป็นเลขล่างค่ะ
ฮะดึงวาวลงเนาะ
อ๋อ ดึงวาวลง
แต่ว่าเลขตัวนี้สิบ่เต็มดอกเลขตัวนี้เขาสิบ่กันดอก
น่าจะซื้อได้ค่ะ
บาทนี้ดึงวาวลงแล้ว
พ่อใหญ่บ้านบ้านเลขที่สามสองหมู่หยังฮึคุ้มนั่นบ่
หมู่ที่สิบเอ็ด
หมู่สิบเอ็ดบ่อ๋อ
เอาหนังสมมติว่าน้ำลายถ้าสมมติน่ะ
ดึงวาวลงแล้ว
ค่ะ
ดึงวาวลงเลยเลยไปไปหาหลวงตาพัน
ค่ะ
ไปหาหลวงตาพันหลวงเงินไปยุ่นบัดเงินไปยุ่นบัดกองไว้ยุ่นหน้ากุฏเตียงนั่นไหม
ค่ะ
เตียงเตียงหลวงตาพันนั่นไหมบานนี้หลวงตาพันเป็นโกบเงินนี่ขอจังหาบาทแน่ไว้สั้น
ค่ะ
ก็เลยก็เลยให้เล่าสิบบาทให้เล่าสิบบาทแก่ความฝันว่าไปก็เลยไปเมื่อเช้านี้ <coughs> ฝันเกี่ยวได้เห็นดอก บอกได้เอาตัวหลายตัวบอกได้เห็นดอกขวัญเขียนให้เห็นดอกว่าจังว่าแหละบอกเขียนให้เรียกบอกเขียนให้ว่าสี่หกสี่สามตัวสี่หกสี่บานี้ตัวหกเจ็ดกับสองสี่เป็นล่างเราบอกด้วยนี่นี่เขียนไว้นี่หกเจ็ดกับสองสี่เป็นล่างเป็นเรียกว่าก็คือของเราอยู่คือว่า
บ่ค่ะ อืม
ช่วงนั้นอันเขาเขาเอาเงินไปซื้อผ้าไปถวายมัดมัดกุ๊กโพตุน
ค่ะ ค่ะ
ตุนนั้นทั้งที่ดอกมันไหม
ค่ะ ค่ะ
นี่เอานั้นไปมัดกุ๊กโพพระเจ้าก็เลยทำวิธีเอาขันหาขันยังแล้วก็ไปเรียกว่าไปขอเลขขอเบอร์แล้วก็ถึงเขาถือเลขมาทั้งอื่นเนี่ยเขาก็เลยไปเงินไปถวายเลยพากันเอาผ้าไม่ออกไปสันหันแล้วมันนั่นพอยังออกมาเลยก็เลยไปแต่งขันหา แต่งขันหาไว้แล้วก็ดอกไม้แล้วก็ ให้แต่เฮี้ยงเป็น <coughs> ผู้ถวาย แล้วพระยุนก็เลยขันหานี่ไปตั้งไว้เงาโค ตั้งเงาโคขอเด้อท่านว่า หาที่เฮ็ดที่สร้างฮอดน้ำมาเด้มามีเงินเฮ็ดเงินสร้างเลยวางที่ บัดที่นี่ก็เลยแล้วแล้วปุ๊บ ถวายอย่างนี้แล้วปุ๊บพระยุนเลยว่า บอกสามตัวเด้อ เจ้าที่เจ้าฐานก็ได้บอกจักเก้างวดเลยวางชีเว้าเล่นๆไปว่า
ค่ะค่ะ
แต่จังว่า มาฝันเมื่อคืนจังว่าฝันเกี่ยวจังว่าเป็นหูคือๆอยู่ แต่ว่าตัวของเฮานี่ ต่างหากของเพิ่นต่างหาก
ของเพิ่นตัวใดก็ค่ะ
นี่ไง
คุณตายุ่นว่าในฝันน่ะฝันว่าย้อนวาว
เออ
โตวาวตกอยู่วัด
เออตัวมันจะวัดหางเอาหางมันตกยกเงินเขา
หาง หางโตวาวตกอยู่วัด แต่ว่าหางมาตกบ้านเลขที่นี่นะคะ หางวาวมาตกบ้านเลขที่สามสองหมู่สิบเอ็ดนี่นะคะ แต่ว่า เอ่อมันสิมีอยู่ว่าเลขอยู่วัดก็คือเลขในนี่แล้วนนทิยาสิให้เบิ่งเลขอยู่ในวัดเด้อเด้อ นี่เลขที่ปู่อยู่วัดเพิ่นให้นะคะ แต่ว่าคุณตายุ่นคิดว่าเลขสามสองเป็นเลขล่าง ถ้าจังสั้นก็บ่แม่นเลขปู่สิเป็นบนบ่ค่ะนะคะ อันนี้เลขปู่ที่ว่าเพิ่นทำพิธี เอ่อเอาผ้าห่มผ้าเจ็ดสีหรือผ้าสามสีให้ต้นโพ
ผ้าสามสี
ผ้าสามสีให้ต้นโพนะคะเพิ่นขอเก้างวดนะคะ นะคะ เพิ่นก็ได้มี สี่หกสี่กับหกเจ็ด กับสามเก้าห้ากับสองสี่นะคะ เลขล่างเพิ่นให้หกเจ็ดกับสองสี่เลขบน เพิ่นให้สี่หกสี่ สามเก้าห้านะคะ แต่ว่าคุณตายุ่นคิดว่าเลข เลขเพิ่นอาจจะเป็นบนของคุณตายุ่นอาจจะเป็นล่างสิบ่ค่ะ ฮะพ่อใหญ่ <laughs> พ่อใหญ่พยักหน้านะคะ เพิ่นคิดว่าเลข เลขปูนะอาจจะเป็นบนเลขคุณตายุ่นอาจจะเป็นล่างนะคะ เพราะว่าวาววาวตก โตวาวตกอยู่วัด หางวาวตกอยู่บ้าน นะคะเพิ่นคิดว่าเลขวัดอาจจะเข้าคือกันนะคะ นะคะ นะคะเลขอยู่วัดนะคะ แต่ว่าเลขคุณตายุ่น คุณตายุ่นฝันว่าวาวโตวาวตกวัดนะคะ แต่ว่าหางวาวมาตกบ้านเลขที่สามสอง
เออ
สามสองหมู่สิบเอ็ดนะคะ เพิ่นก็เลยคิดว่าเลขอ่าของตา ยุ่นฝันเกี่ยวบ้านเลขที่เนี่ยนะคะ อาจจะเป็น เลขท้ายสองตัวท้ายคือเลขล่างเนี่ยนะคะสามสองนะคะ นะคะ แต่ว่าคุณตายุ่นว่าอาจจะเป็น อยู่วัดเนี่ยอาจจะเป็นบนนะคะนะคะ สี่ สี่หกสี่ สามเก้าห้า หกเจ็ดกับสองสี่เนี่ยนะคะ นะคะเป็นแค่แนวทางเด้อค่ะเด้อเป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งนะคะ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนี่คุณตายุ่นมักเลขสองสามบ่ค่ะ
มักมักสามสองอัน
อ๋อ
สามสอง
มักสามสอง แต่ว่าตา ตายุ่นมั่นใจสามสอง
มั่นใจสามสอง
ตายุ่นว่าจังได้ก็มั่นใจเลขสามสองนะคะเด้อมั่นใจว่าเป็นเลขล่างมันบ่ค่ะ
เนี่ยว่าเป็นเลขล่างอย่าง
งวดนี้คิดว่าเขามันบ่ค่ะตาหางเดียวโคโลคิดว่าซื้อได้เด้อเนาะบ่ดังบ่อันเด้อเนาะเลขตัวนี้
บ่บ่เด็กตัวนี้บ่บ่นั่น
นะคะตาบอกว่าบ่ดังบ่อันเลขตัวนี้จังได้ก็ซื้อได้เนาะ ตาได้ลอตเตอรี่จักใบแล้ว
ยังบ่ทันซื้ออยู่
เอา <laughs> สิไปซื้อย่ำใดอีกสามมื้อเลขก็ออกแล้ว
บ่ทันเห็นปรากฏเห็นคนมาไหม
อ๋อวันนี้ลอตเตอรี่หายากยากค่ะพระเจ้าบ่ค่อยมาขายนะคะ บ่ทันได้ได้จักใบนะคะ นะคะ ในคลิปนี้นนทิยากับสรุปนะคะ เลขความฝันคุณตายุ่น คุณตายุ่นกับฝันว่า วาวตกอยู่วัดเพิ่นไปย้อนว่าววาวตกวัดนะคะ โตวาวตกวัด แล้วหางวาวไปตกบ้านเลขที่สามสองนะคะ ในคลิปนี้ก็สิมีเลขสามสอง นะคะ ของตายุ่นมั่นใจเลขสามสองนะคะ นะคะ แต่ว่าเลขวัดกับมีกันนะคะ เลขวัดก็จะมี สี่หกสี่กับหกเจ็ด กับสามเก้าห้ากับสองสี่เนี่ยนะคะ เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งในงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคม สองห้าหกห้าโซกโซกมันมันค่ะสวัสดีค่ะ
ให้สุกๆมันมัน
<laughs> พ่อใหญ่ว่าโศกโศกมันมัน